น่านะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้นาน่าจะมาพูดถึงเรื่อง สิบ เหตุผลว่าทำไมเราควรจะมาเรียนที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เหตุผลแรกก็คือ การเรียนที่เยอรมันเนี่ยมันเหมือนกับการเรียนแบบ world class education ก็คือเราสามารถที่จะเรียนใน มหาลัยที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ การศึกษาที่เนี่ยนับว่านับนับว่าเป็น หนึ่งในสิบ ประเทศที่การศึกษาดีทั่วโลกหรือหนึ่งในห้าด้วยซ้ำ เพราะว่าแต่ละสาขาเนี่ย ประเทศเยอรมันมีการเรียนการสอนที่เข้มข้น แล้วก็ professor คณาจารย์ทั้งหลายเนี่ย มี คุณภาพ <laughs> มีประสบการณ์กันมาทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับการที่ได้มาเรียนแบบ world class เลยทีเดียว ค่ะ ข้อที่สองเนี่ยก็คือ เราได้ explore the world นะคะ the world ในที่นี้ก็คือนาน่าหมายถึงยุโรปนั่นเอง เพราะว่า สมมุติว่า น้องๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเนี่ยได้มาเรียนที่นี่ใช่ไหม คุณก็จะได้เป็น Schengen Visa มา ซึ่งก็คือเป็น student visa นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็น Schengen Visa หมายความว่าคุณสามารถที่จะท่องเที่ยวเยี่ยมเยือนประเทศใน Schengen area ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้ explore not only Germany นะคะ not not ไม่ใช่แค่เยอรมนี แต่ว่าหลาย ๆ ประเทศในยุโรปคุณก็ได้ไปได้ง่าย ๆ เลย อังกฤษไม่นับนะคะ <laughs> ยู เค ใครที่อยากจะแบบ โอ้ เนี่ย อยากมาเยอรมันมาเรียนแล้วจะได้ไปดูบอลที่แมนเชสเตอร์อะไรอย่างงี้ ไม่ต้อง ไม่ต้องนะคะ ไม่นับนะคะ อย่างนี้ต้องทำวีซ่าเพิ่มนะคะ อันนี้แบบ นาน่าก็ experience มาแล้วเนาะ เข้าไม่ได้ <laughs> โอเค ข้อที่สามก็คือ learn to be more independent and self manager นะคะ อันนี้คืออะไร คือ independent เนี่ยก็คือการ พึ่งพาตัวเองนะคะ ก็คือ เราเรามาอยู่นี่เนี่ย เรามาเรียนที่นี่เนี่ย ที่เยอรมันอะ เราไม่มีพ่อแม่มาช่วยเรา หรือว่าไม่มีใครที่มาคอยช่วยเหลือเรานะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่นี่เราต้องทำเอง เราต้อง manage เวลาเอง เราต้องเตรียมเอกสาร ทุกอย่างอะค่ะ ไปเรียน ไปเที่ยว หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่นี่เนี่ยคุณจะต้องทำด้วยตัวเอง และมันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นเนาะ เราทำให้ทำให้เรารู้จักการ พึ่งพาตัวเอง <laughs> รู้จักการที่ว่า เออ ลำบากแค่ไหนก็ต้องอดทน เพราะว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนใช่ไหมคะ จะไม่มีใครมาคอยช่วยช่วยเหลือเราไปตลอดชีวิตแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย การเรียนที่นี่ทำให้เราฝึกความอดทน แล้วก็เป็นเป็น เอ่อ independent ได้ดีมาก ค่ะ ข้อที่สี่ที่อยากจะพูดก็คือ ที่นี่เนี่ย จ่ายค่าเรียนน้อยมาก less fee มาก คือ คือเรียกว่าไงล่ะ ยิ่งเทียบกับบ้านเรายังถูกกว่า เออ คือเหมือนกับ Tuition fee เนี่ย บางรัฐเนี่ยจะยังไม่เก็บด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้โน้ตเลยนะ ใครๆที่อยากมาเรียนเยอรมันเนี่ยเหมือนแบบว่า เออหาที่เรียนที่ถูกจ่ายเงินน้อยและคุณภาพสูง high standard เนี่ยเยอรมันเลย คือแนะนำเลยนะคะ เอออย่างอย่างรัฐที่นาน่าเรียนเงี้ยในเซ็กโซนีเงี้ย tuition fee ยังไม่มี คือถูกมาก แล้วก็เออยังไม่มีสิ <laughs> จะถูกมากเนี่ยคือมันเรียกว่า semester fee semester fee เนี่ยก็คือเหมือนค่าบำรุงรักษาสถาบันของเรามหาลัยเราอย่างเงี้ย คือมันก็จ่ายไปเถอะคือ แปดสิบ ยูโรใช่ไหมอย่างอย่างมหาลัยที่นาน่าเรียนเงี้ยที่ ยู Freiburg อย่างเงี้ย จ่าย แปดสิบ ยูโรก็เงินไทยเท่าไหร่อ่ะ สามพันสองร้อย บาท คือ คือจ่ายแค่นี้จริงๆ แล้วมันก็เอามาทนุบำรุงรักษามหาลัยเราเองอะค่ะ คือก็ถือว่าจ่ายน้อยมากสำหรับการเรียนที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นก็สำหรับใครที่อยากลงทุนน้อยได้ผลมาก <laughs> แนะนำนะคะ มาเรียนที่ประเทศเยอรมันกันนะคะอ่าอยากจะพูดนิดนึงว่าที่บอกไปว่าเอ่อ tuition fee อันนี้นะคะอ่ามันแล้วแต่รัฐเนาะ บางรัฐอาจจะอาจจะมีการจ่ายบ้างแล้ว บางรัฐอาจจะจ่ายประมาณ ห้าร้อย ยูโรถึง สองพัน ยูโรนะคะ ต่อ semester อันนี้จะแล้วแต่มหาลัยนะ แล้วแต่รัฐ แล้วก็เอ่อต้องเช็คในรายละเอียดอีกทีนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท นะคะ daad คือคุณสามารถเช็คทุกอย่างได้ในนั้นเลย ในเว็บ DAAD เนี่ย แนะนำเลยนะคะ สามารถเช็คว่ามหาลัยจ่ายอะไรเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออแล้วแต่โปรแกรมในนั้น โอเคเอ่อข้ออะไรแล้วล่ะ <laughs> งงแล้วเนี่ย โอเค ข้อห้า ข้อห้าก็คือ get some new friends ก็คือเวลาเรามาเรียนใช่ไหม คือคุณมาเรียนที่เนี่ยมันไม่ใช่คุณคนเดียวเลยอะที่จะมาจากประเทศไทย หรือไม่ใช่แค่คุณเป็น foreigner ที่นี่ การที่มาเรียนที่เยอรมันนะคะ คุณจะได้เจอคนหลากหลายมากมาย หลายสัญชาติ หลายภาษา หลาย culture ทุกคนมาจากต่างประเทศหมดอะค่ะ คืออย่างคอร์สที่นาน่าเรียนเนี่ยเป็น international program ยิ่งเป็น international program เนี่ย มันก็หมายความว่าคุณจะต้องมี international friend แน่นอน คือคุณจะได้มีเพื่อนจากทั่วทุกมุมโลกเลย คือชาวอเมริกา จากอเมริกาจากยุโรปเอง แล้วก็จากเอเชีย คือเรียกว่าหลากหลาย ซึ่งคุณจะได้สัมผัสว่าใครเป็นอะไรยังไงนะคะ ใครอยากที่มีเพื่อนต่างชาติเนี่ย โอ้ มาเรียนที่นี่รับรองมีแน่นอน แล้วก็เพื่อนเยอรมันเองโดยเอ่อโดยประเทศนี้เองใช่ไหมคะ ก็คือเป็นประเทศเยอรมัน เพราะฉะนั้นเพื่อนเยอรมันก็มีอยู่แล้ว หาได้ไม่ยากแน่นอน ค่ะอ่าข้อที่หกใช่ไหมคะ ข้อที่หกก็คือ Experience to have a work in Germany คือระหว่างที่เราเรียนใช่ไหม อย่างสมมติ semester สองหรือ สาม อย่างเงี้ย คุณสามารถที่จะสมัคร อ่า internship นะคะ หรือว่าฝึกงานกับบริษัทที่เยอรมันได้ มันเป็นนโยบายของที่นี่ด้วยค่ะ ที่อยากให้นักเรียนนะคะ นักศึกษามี มีโอกาสได้ ได้ฝึกงาน ได้ทำงาน ได้เรียนรู้งานจริงๆ แล้ว internship ที่เนี่ยบอกเลย หนักมาก <laughs> มันจะไม่เหมือน internship บ้านเรา คือยังไงดีล่ะ คือที่เนี่ย internship เนี่ยจะทำงานเหมือนทำงานจริงๆอะ อย่างเช่นแบบ แปด ชั่วโมงต่อวัน ต้องมีสแตมป์ สแตมป์เข้าใช่ไหม ใช้แบบนิ้วโป้งเงี้ย เออ แล้วก็ เออเราจะต้อง contribute ก็คือเราต้องทำงานจริงจัง แล้วก็ เอ่อ มีผลงานจาก จากตัวของเราเองอะนะคะ เพราะฉะนั้นคือทุกอย่างจะเหมือนกับการทำงานจริงๆเลย แต่ว่าข้อดีของการ internship เนี่ย การทำ internship ที่เนี่ยคือคุณได้ประสบการณ์เยอะมาก คุณได้เรียนรู้ เอ่อ German culture German working culture นะคะ การทำงานของคนเยอรมัน ว่าทำไมเขาทำงานมีประสิทธิภาพกันจัง ทำไมประเทศนี้มันถึงดีนะ มันถึงเศรษฐกิจถึงดี คนตกงานก็น้อย คือคุณจะได้เรียนรู้จากการที่ทำงานในประเทศเยอรมนีนะคะ มันไม่ คุณสามารถแบบเลือกได้เลยอะ บริษัทใหญ่เล็กเยอรมัน บริษัทต่างชาติ คือแล้วแต่คุณจะสมัครเลย แล้ว แล้วแต่ chance ด้วยเนาะว่าคุณจะได้รับเลือกหรือเปล่าใช่ไหม เพราะว่ามันก็ high competition ถูกไหมคะ อ่า แล้วก็อย่างคือ job แบบ แบบงานจริงๆ อย่างเงี้ย ก็คือหลังจากที่คุณทำงาน เออ เอ่อ ขอโทษค่ะ หลังจากที่คุณเรียนจบแล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถหางานทำได้ ที่นี่เขาจะให้วีซ่านะคะ one and a half year คือ หนึ่ง ปีครึ่งในการหางานนานมาก เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคนที่อยากทำงานต่างประเทศ เอ่อ เรียนจบที่เยอรมันแล้วคุณมีโอกาสนะคะ หนึ่ง ปีครึ่งที่จะหางานที่นี่ โอเค อ่า ข้อ เจ็ด นะคะ ก็คือเราสามารถ enjoy beer and food <laughs> ข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้นานาน้ำหนักขึ้น <laughs> บอกได้เลยว่าเบียร์ที่นี่อร่อยมาก สำหรับผู้หญิงนะคะ อาจจะคิดว่าโอ๊ยฉันไม่ชอบกินเบียร์หรอกแบบ อืม ไม่เอาอะ มาลองนะคะ แล้วจะติดใจ แล้วจะรู้ว่าแบบ อืม เบียร์ที่นี่ดีจริงๆ แล้วก็มันแบบ the best น่ะ เออ the best in the world เลยอะ เบียร์ที่นี่คือเลิศมาก แล้วก็พวก food ใช่ไหม ที่พูดไปคือ food เนี่ยจะเป็นพวกแบบ sausage อะ พวกแบบใครที่ชอบกินแบบไส้กรอกแฮม เอ่อ ซาลามี่อะไรพวกนี้นะ โอ้ ที่นี่คือมีเยอะมากหลากหลายให้ ให้ลอง ให้เลือกสรร แล้วอร่อยจริง confirm อร่อยมาก เอ่อ ชีสเนี่ย โอ้โห ทุกชีสเลย ที่คุณอยากลองชิม คือแบบพูดตรงๆว่าแบบน้ำหนักขึ้น ขึ้นเยอะจริงๆอะ ตั้งแต่อยู่เนี่ย เออ คือกินอะไรพวกเนี้ยแบบ enjoy eating สุดๆอะค่ะ โอเค ทีนี้ข้อ แปด ใช่ไหม ข้อ แปด เนี่ย ก็คือ practice your language ข้อดีของการมาเรียนที่นี่ใช่ไหมคะ ก็คือคุณจะพูดอยู่สองภาษา คุณจะได้แบบไม่อังกฤษก็เยอรมันถูกไหมอ่ะ อย่างนาน่ามาเรียน international program นาน่า improve English language a lot คือแบบภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย ตอนอยู่ที่ไทยก็ก็พูดได้อยู่แล้ว ก็แบบว่า เอ่อ ปริญญาตรีก็เรียนเป็น international program เหมือนกัน ก็คือพูดได้สื่อสารได้ฟังออกรู้เรื่อง แต่ว่าไม่ได้ fluent เนาะ การมาเรียนที่นี่ทำให้ภาษาอังกฤษดีขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็ภาษาเยอรมันคุณได้อีกภาษาหนึ่งเพิ่มเข้ามา ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยแล้วมันจะแบบไม่ตีกันหรอเยอรมันอังกฤษอะไรเงี้ย คือบอกได้เลยว่ามีตีกันบ้าง บางคำแบบเอ๊ะ ภาษาเยอรมันแบบบางทีลืมภาษาอังกฤษ อะไรอย่างนี้แบบว่าพูดบางทีแบบใช้คำเยอรมันจนชินเงี้ยเราก็ลืมภาษาอังกฤษแต่ว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ แต่ข้อดีก็คือคุณได้ practice your language แน่นอน อืม โอเค ข้อ เก้า แล้ว ข้อ เก้า ก็คือ find a good boyfriend or girlfriend if you are a man ใช่ไหมอืม ก็คือ ข้อนี้ก็คืออยากจะบอกว่าเอ่อสำหรับใครที่แบบเออเป็นติ่งสากลชอบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การมาเรียนที่นี่เนี่ยเอ่อคุณสามารถหาผู้ชายดีๆ หาพ่อของลูกในอนาคตที่ดีได้แน่นอน เพราะฉะนั้นคนคนที่อยากมีแฟนเป็นชาวเยอรมันหรือว่าชาวยุโรปนะคะแนะนำให้ให้มาเรียนที่นี่แล้วก็จะได้รับประสบการณ์นี้นะคะ <laughs> ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายเป็นข้อที่สำคัญและดีที่สุดที่นาน่าภูมิใจนำเสนอมากคือ การทำให้พ่อแม่เราภูมิใจนะคะ เพราะว่าอย่างการที่เราเรียนจบอย่างเงี้ยคือ คือพ่อแม่ภูมิใจในตัวเราอยู่แล้วแหละ แต่การที่เราเรียนจบประเทศเยอรมนีเนี่ยมันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่ทุกคนมาได้ใช่ไหมมันไม่ใช่ทุกคนทำได้ ไม่ใช่ทุกคนที่มีโอกาส แต่คนที่มีโอกาสแล้วนะคะ คือจงทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทำให้พ่อแม่ภูมิใจเนาะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันเนาะสิบข้อทำไมถึงอยากทำไมถึงมาเรียนที่เยอรมันเนาะก็เจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย